โหคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าไฟลุกพรึบในทวิต
ค่ะ อืม
อืม
เตอร์กันเลยเมื่อวานนี้สำหรับ
ใช่เมื่อคืนน่ะ
ค่ะ
ดราม่าที่ร้อนระอุนะคะ
อืม
เอฟ ซี น้องลิซ่า Blackpink อย่างพวกเราเนี่ยโอ้โหเป็นเดือดเป็นร้อนกันเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่าอดรนทนไม่ไหวเพราะว่าเจอกับกลุ่มแฟนคลับอินเตอร์กลุ่มนึงค่ะ
ค่ะ อืม
เข้าไปโจมตีน้องลิซ่า
สวยอะ
Blackpink ด้วยการใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็หยาบคายนะคะเรื่องมีอยู่งี้คุณผู้ชมนะน้องลิซ่า
อืม
Blackpink เนี่ยถูกกลุ่มแฟนคลับอินเตอร์พูดถึงในลักษณะเหยียดเชื้อชาติด้วยถ้อยคำที่รุนแรงแล้วก็ค่อนข้างหยาบคาย
เออ
ร้อนถึงเหล่าบลิงทั่วโลกค่ะต้องออกมาโพสต์ข้อความนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะ
ค่ะ
respect Lisa ค่ะเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับน้องเนาะแล้วก็
อืม
support ศิลปินที่พวกเรารักกันด้วยก็เลยติดเทรนด์ทวิตเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะแล้วจุดเริ่มต้นของประเด็นดราม่าเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่มีแฟนคลับอินเตอร์กลุ่มหนึ่ง
นี่ไง โอ้โฮเยอะมาก ค่ะ
มีการพูดไปถึงลิซ่าผ่านการแชทแบบกลุ่มค่ะใจความก็มีลักษณะมุ่งไปทางเหยียดเชื้อชาติแหละ
อา
บอกว่าลิซ่าเป็นคนไทยใช่ไหมก็ไม่บริสุทธิ์สิ
นี่ไงนี่นี่ไง เออ
ว้าย
เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นสาวไทยและประเทศไทยเป็นอะไรเป็นดินแดนที่มีการค้าประเวณีเป็นอันดับหนึ่ง อ่านปุ๊บอุตตะเอามือขวาทาบอกเลยอ่ะ
Oh my god นี่ไง
เออ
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 ไฟร้อนระอุเลย
ไฟร้อนจริงๆคุณผู้ชมแรงมากนะคือจริงๆเขาใช้คำพูดคำจาที่แรงกว่านี้ดิฉันพยายามอ่านให้มัน
Not a virgin เนี่ยเออค่ะ
soft แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ค่ะก็ทำให้ชาวบลิงเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินที่พวกเขารักแล้วก็พวกเราด้วยนะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังเป็นการเหยียดเชื้อชาติและก็วัฒนธรรมของประเทศอื่นๆอีกด้วยแล้วก็เลยให้เป็นเหตุให้อีกหลายคนค่ะออกมาร่วมด้วยช่วยกันทวิตข้อความนะคะ
เออ
Stop Racism ค่ะเพื่อรณรงค์ให้หยุดการกระทำที่เป็นการเหยียด่
ใช
ชาติพันธุ์ค่ะแล้วก็ลดทอนคุณค่าความเป็นผู้หญิง
อืม อันดับ สองเลย
ซึ่งทำให้ข้อความดังกล่าวที่ถูกกล่าวถึงในโลก Twitter เนี่ยก็ติดเทรนด์เป็นอันดับที่สองเหมือนกันเอาละสิ
ค่ะ
อืม
ดูนะจะมาว่าน้องลิซ่า
ถูก
ใช่
พวก
แฮช
เออ
เราพร้อมปกป้อง
แท็ก แฮชแท็ก respect ลิซ่า
ค่ะ
ด้วยค่ะอย่าเหมารวมนะ
ใช่ เออ ก็เป็นกำลังใจกับน้องลิซ่าแล้วก็วง
อืม
อืม
Blackpink ทุกๆคนด้วยนะค
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้
ะ